สวัสดีครับอยู่ช่องทามลาย channel วันนี้ผมมาหนึ่งหนึ่งกับเม็ดเขียวไอรีนะครับผม
ข้าคือนักล่าแห่งสยาม
มาครับครับผม อืมไอริไอรินะครับ ไอรินะครับทุกคน โล่ไม่ติงอ่ะ หนึ่งหนึ่งเม็ดเขียวเลียมาไอรินะครับ ตอนนี้
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
จากนี้เราต้องกล้าเลยนะฮะ หย่องไม่ได้นะทุกคน
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
หย่องไม่ได้นะฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดี อะไรอ่ะ มาดิครับ
เจ้าได้ยินเสียงจากเมืองมังกรไหม จับข้าให้ได้สิ
ไปเลย เต็มเลือดทุกคน หนึ่งเขานั้นไม่กี่บาทเองครับ
สู้เขาสิวะอีหญิง
ร้อย
วัดปะล่ะ
เราเวลสี่แล้ว เราต้อง เอาเลยไหม เราพยายามคุมแกนทุกคน เอาเลยเล่นเลยเล่นเลยอย่าหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยอง
มัจฉาร่ายรำ
อย่าหยอง เลือดกดเลือดได้กด โอ้โห นิดเดียว นิดเดียว อย่าไปหยองอ่ะ เดียวกูต้องรอของจริงๆนะทุกคนอ่ะ เราต้องรอของจริงทุกคน
ข้าจะอยู่รอดเพื่อปกป้อง
ผมไม่ยอมนะ บอกเลยผมไม่ยอมนะ ตอนนี้การเดินการเต้นนำก็ผันผวนแล้วครับ
คมครีบสังหาร
คมดาบของข้ามีไว้เพื่อปกป้อง วารีสังหารหมู่มารจงสูญสิ้น
เฮ้ยแค่นี้นำครับ ยังไงครับ
You have been defeated.
โอ้โห มันนำผมอ่ะ
ข้ากลับมาเพื่อเอาชนะ
ไปจบเกมได้เลยเพื่อน มันไม่กินยาวหน่อยดิ
คงครีบสังหาร วัดปะล่ะ คงครีบสังหาร มัชชาพิโร Enemy ultimate.
เก่งจังวะ
ป้องผก
มันเก่งจังวะ
เจ้าโค่นข้าไม่ลงหรอก
เจ้าโค่นข้าไม่ลงหรอก
ไม่รัดตัวแล้วครับ ถ้าเรามีโอกาสสวนคืนคือสวน สวนจบคือขึ้นบ้านเลยนะครับ
ชัยชนะต้องเป็นของข้า วารีสังหารหมู่มารจงสูญสิ้น
เราจะไปหยอง เราอย่าไปหยอง
มัจฉาร่ายรำ
ได้หนึ่ง Yes เป็น โอ้โหตัวเดียวมะ โดนแกล้งจากต้นคลิปอ่ะ ก็ขออภัยแล้วที่มีเสียงฝนเพราะ ผมต้องผม จะไปซื้อหูฟังใหม่อยู่ มาใหม่เพื่อน จะเล่นไหมครับ ถ้าไม่เล่นผมปิดคลิปเลยนะ ไม่เล่นแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องทามลายchannel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ